สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้นะครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อนะครับ หลังจากที่พอเฮฮา วันพุธที่ผ่านมานะพ่อเฮฮาบ่มีเวลานะครับก็เลยบ่ได้ ส่งแนวทาง ตัวเลข มาให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ที่รอคอยก็รอคอยอยู่ นะครับผมเราก็ขอโทษ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขอโทษ อาจารย์ทุกๆท่านนะครับผม เพิ่นก็รออยู่ทุก <laughs> รออยู่คือกันว่าซั่นวันพุธที่ผ่านมาเนาะนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพอห้า มื้อนั้นงานหลายนะครับบ่ค่อยว่างนะครับก็เลยบ่ได้ โทรเอาแนวทางตัวเลขจากอาจารย์นะครับ บางอาจารย์เพิ่นก็ให้มาอยู่แต่ว่าพอห้าเนี่ยเราบ่มีเวลา นะครับสิลงให้นะครับเอาก็ถือว่า ถือว่าพักก็แล้วกันเนาะ ถือว่าพักนะครับพักผ่อนนะครับ บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปโทรเอากับอาจารย์อยู่ก็ว่าถือกอยู่บางคนก็ว่าสุย เสียดว่าซั่น บ่ได้เอ้า บ่เป็นหยังเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เฮาก็มามันๆกันนะครับ อ่าในคลิปนี้คลิป เกี่ยวแก่กับแนวทางตำลาวเซียนแปดริ้วนะครับ เซียนแปดริ้วกลับมาอีกแล้วเด้อนะครับเราว่าเราบ่สบายนะครับ สองสามงวดผ่านบ่ได้ออกอากาศให้นะครับ แต่ว่าสำหรับในคลิปนี้เราก็ โทรมาให้ นะครับเดี๋ยวค่อยไปฟังจากปากเซียนแปดริ้วว่าจะมีแนวทางตัวเลขตัวใดนะครับ ตอนนี้พอ เฮฮาขออนุญาตเกินหัวขอจักน้อยฝาก ข่าวๆนะครับว่าพอเฮฮาไปไส แต่มื้อวันพุธนี่คือบ่เห็นออกอากาศ ทางเล่าให้เบิ่งแน่ให้ฟังแน่ว่าซั่น ก็เลยแจ้งข่าวมาถือโอกาสนี้แจ้งข่าวนะครับ พอเฮฮาบ่ว่างนะครับ งานหลายก็เลยถือโอกาส หยุดพัก หยุดพักนะครับอ่ะมื้อนี้เฮามาสู่ต่อลองเบิ่งนะครับ จะเป็นจังไดนั่นนะครับเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับผม นะครับแนวทางตัวเลขเซียนแปดริ้วเด้ออีกจักน้อยเข้าไปฟังจากปากแล้วก็เบิ่งเบิ่งตัวเลข พร้อมๆกันนะครับตอนนี้พอห้าก็ขออนุญาต คุยกับพี่กับน้องพ่อให้ได้เต็มเวลามาตรฐานของทางพี่ยูก่อนนะครับผม ก็มีหลายอาจารย์เมื่อนี้หลายประมาณสี่ห้าอาจารย์เยอะดอกนะครับ ทางพี่น้องของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทาง คุณพ่อคุณแม่ทางกลุ่มสารคามเนาะ ก็รออยู่ทางอาจารย์ใหญ่ว่าซั่นแฟนคลับอาจารย์ใหญ่ก็ยังรออยู่นะครับเอาใจเย็นๆเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นะครับเดี๋ยว อาจารย์ใหญ่ก็คงจะให้มานะครับ คลิปต่อไปคลิปนี้เป็นของเซียนแปดริ้วนะครับผม เอาไปฟังจากปากเซียนแปดริ้วพร้อมๆกันเลยครับผม
โอ้มีแนวทางหวยลาวครับผม
ครับผมเป็นยังไงหายหน้าหายตาไปนาน
แม่ เออไม่ลงแล้วสองสามงวด
เป็นอะไรล่ะครับไม่สบายหรือยังไง
เออป่วยด้วยป่วยอยู่
ว้าย
ค่อนชั่วแล้ว
ไปยังชั่วแล้วโอ้ย
อืม แล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
อืมได้ได้ได้อัดได้อยู่
เสียงกินอะไรไม่รู้เนี่ย กินข้าวเปล่า
กำลังกินข้าวเช้าไม่เป็นไรอัดได้อยู่
แหม่เสียงเสียงรู้
<laughs>
อร่อยอร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บนึ่งบักอือนึ่งบักอือ
อ๋อเดี๋ยวจ้ะ
นึ่งฟักทองนึ่งฟักทอง
อ๋อฟักทอง
ครับ
ฟักทองใส่มะพร้าวไหม
โอ้ใส่อยู่ใส่อยู่
เออต้องคลุกมะพร้าวนะฟักทองถึงจะอร่อยอ่ะ
ครับผม
อ่า วันนี้สิบหา
เป็นยังไงไม่สบายแล้วเป็นยังไงเป็นอะไรครับผม
มันป่วยนะอาการมันเปลี่ยนนะครับ
โอ้ยโทรไปสองสามครั้งไม่รับโอ้สงสัยอาจารย์เพิ่นจะหยุดละมั้ง
ไข้ ไอ้ไข้เป็นไข้ธรรมดาเนี่ยนอนโรงพยาบาลสองสามวัน
โอ้ หายดีแล้วเนาะ
ครับ อ่าหายดีแล้วครับ
สุขภาพแข็งแรงสมเรื่องเลย
แล้วน้อยก็เข้าหน้าดูนะสองน้อยสามน้อยวันวันเนี่ย
เหรอ
อืม เอฟซีเขาไม่โดนอยู่สองสามวันก็เลยหาห่างหายไปเลยเดี๋ยววันนี้เอาใหม่
วันนี้เอาใหม่ผมก็ไม่ได้ลงนะวันพุธที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้สักอาจารย์เลย
อืม อ๋อไอ้เวลาอะนะ
ครับหวยลาวนะผมก็ยุ่งเหมือนกันงานไม่งาน
อ่า
งานเยอะ
โอ้ยยังว่างานเยอะเราก็ไม่มีเวลา
ครับเพิ่งจะมาเริ่มนี่ครับเพิ่งจะมาเริ่มนี่แหละนะครับ
อ๋อเริ่มวันนี้อาพอดีเหมาะเจาะเลยนั่น
เหมาะเจาะเลยครับ
อ่าสิบสิบหางวันนี้
สิบหาง
มีตัวเลขมีเน้นสี่หาง
โอ้สิบหางก็แตกบนแตกล่างอาจารย์
แม่สมพรปากกันจ้ะ
<laughs> เซียนแปดริ้ว
พร้อมหรือยังครับเนี่ย
พร้อมแล้วครับบันทึกไปนานแล้ว
บันทึก บันทึกแล้วอ้าวโอเคตัวแรกนะ
ครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หนึ่งสอง
ศูนย์สาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สาม
สี่สาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
หกสี่
หกสี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสี่
แปดสี่
ตัวสุดท้ายแปดหกครับ
ตัวสุดท้ายแปดหก
อ่าแล้วมีตัวเน้นให้สี่หางนะ
เน้นสี่หางครับ
อ่าเน้นตัวแรกศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
หกแปด
หกหกแปด
อ่าเนี่ยตัวเน้นสี่หางครับผม
สี่หางโอ้ไม่ งานนี้ละงานจะแตกบนแตกล่างเลยอาจารย์
แม่สมพรปากเลยจ้า คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ก็ เอาหวยฮานอยก็โทรมานะตอนนี้เข้าหน้าดูเลย
อืม
ตอนนี้ได้ทุกวันหวยฮานอยไม่ผิด
หวยฮานอยไม่ผิดนะเซียนแปดริ้วนี่แม่นมากนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ห่างหายไปประมาณสอง สองงวดเนาะทางลาวเนาะสองหรือสามเนี่ยอาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมโทรหาอยู่
เออเมื่อกี้โทรหลายสายแต่พี่ติดสายอยู่ใช่ไหมได้ยินไหม
บ่ ครับมึงยังไม่ได้ยิน
โทร โทรไปสามสี่สายเมื่อกี้
เหรออืมไม่เป็นไรขอโทษครับอาจารย์
อ่า ฝากข้อความฝากข้อความ
ครับ
อ่าครับผม
เอาขอแนวทาง อ่าตำลาวตำลาวเอาลืมเขียนตำลาวตะบานี่ตำลาวเด้อพี่น้อง
เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
อืม
ลงไปหลายอาจารย์ยังครับเนี่ย
สามสามอาจารย์ครับ
อ๋อสามอาจารย์แล้ว
ครับ
วันนี้วันนี้เซียนแปดริ้วโผล่แล้วนะ
ครับโผล่แล้วโผล่แล้วหายหน้าหายตาไปนานคิดว่าเลิกให้แล้วบ่
อ๋อไม่ไม่ไม่ยังไม่เลิกคิดถึงพี่ตลอด
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อ่าครับผม
เอา เอาทวนตัวเลขให้ให้หน่อยอาจารย์
อ่า อ่าตัวแรกนะเออหวยนะลาวนะศูนย์สาม
ครับ ศูนย์สาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่สาม
สี่สาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
หกสี่
หกสี่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสี่
แปดสี่
ตัวสุดท้ายแปดหกครับ
แปดหกเด่นเน้นหนัก
อ่าตัวเน้นตัวหนักก็ศูนย์สาม
ครับ
หกหนึ่ง
ครับ
หกสาม
ครับ
ตัวสุดท้ายแปดหกตัวเน้นนะสี่หาง
ครับ สี่หางนะครับ
รับประกันว่าปังแน่นอนวันนี้
ครับปังแน่นอนแตกบนแตกล่าง
อ่าสาธุจ้ะ
ครับผม อ่ะสำหรับแนวทางตัวเลข
อืม
ลาวพัฒนาเซียนแปดริ้วกลับมาเดืองดังอีกครั้งกลับมาคึกคักอีกแล้วเด้อนะครับนี่ครับ
ตำลาวนะ อืม ให้ เอฟ ซี เขาร่ำรวยกันใครจะเอาหวยฮานอยก็โทรมา
ครับบอกเบอร์โทรหน่อยอาจารย์
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สองสองแปดสาม
สองสองแปดสาม
ครับผมเบอร์นี้รับประกันว่าร่ำรวยแน่นอนครับ
ครับผม
ครับ
เอาขอบคุณอาจารย์
โอเคครับสวัสดีมากครับพี่ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ